สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยพหุเรื่อง ระวังเมื่อต้องวิเคราะห์ถดถอยพหุโดยวิธี Stepwise ข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์เป็นการสำรวจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อน้ำหนักตัวของนิสิตระดับบัณฑิตศึกษา ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง รายนะครับ ตัวแปรที่ใช้นะครับ มีได้แก่น้ำหนัก ตัวแปรเพศ ส่วนสูง และความรู้สึกต่อรูปร่างตนเอง ที่แบ่งเป็น สาม กลุ่ม และตัวสุดท้ายก็คือ บี เอ็ม ไอ นะครับ หรือดัชนีมวลกาย ซึ่ง บี เอ็ม ไอ นี้ประกอบด้วยนะครับ ตัวแปรน้ำหนักหารด้วยส่วนสูง ยกกำลังสองนะครับ เหตุที่นำตัวแปร บี เอ็ม ไอ ขึ้นมานะครับ เพื่อจะแสดงให้เห็นว่าถ้าตัวแปรนั้นผิดเงื่อนไขในการวิเคราะห์ถดถอยพหุ จะส่งผลต่อการวิเคราะห์อย่างไรบ้างนะครับ สถิติพรรณนาของข้อมูลมีดังต่อไปนี้นะครับ ข้อมูลมีความเบ้ความโด่งไม่เกิน สอง ถือว่าข้อมูลมีการกระจายตัวแบบปกตินะครับ ณ ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลในขั้นตอนต่อไปได้นะครับ ตัวแปรที่ใช้ในการวิเคราะห์มีความสัมพันธ์กันไม่สูง ยกเว้นตัวแปร body mass index กับน้ำหนักตัวนะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์ตัว บี เอ็ม ไอ นี้เป็นตัวแปรอิสระ และน้ำหนักตัวเป็นตัวแปรตาม ดังนั้นก็ไม่ถือว่าผิดเงื่อนไขครับ สามารถดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล หรือทดลองวิเคราะห์ได้นะครับ เพราะว่าตัวแปรอิสระจะต้องมีความสัมพันธ์กันต่ำ ดังนั้นในบรรดาตัวแปรอิสระเองนะครับ มีความสัมพันธ์กันไม่เกิน จุดหกสี่ นะครับ ดังนั้นถือว่าไม่น่าจะเกิดปัญหา multicollinearity หรือยอมรับได้นะครับ ที่จะทำการวิเคราะห์ วิธีที่หนึ่งนะครับ ที่ผมจะทดลองวิเคราะห์ก็คือการนำตัวแปรใส่เข้าไปนะครับ ในการวิเคราะห์โดยไม่ตัดสินใจคัดเลือกตัวแปรออกนะครับ และยินยอมนะครับ ให้มีการละเมิดเงื่อนไขในการใช้สถิติถดถอยพหุนะครับ หรือการนำตัวแปร บี เอ็ม ไอ นะครับ ใส่เข้าไปในสมการนะครับ ผลการวิเคราะห์นะครับ มีดังต่อไปนี้นะครับ ตารางที่ได้คือตารางที่หนึ่งนะครับ พบว่าตัวแปรตัวแรกที่นำเข้าสู่สมการก็คือ บี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวที่สองก็คือความสูง ตารางที่สองนะครับ แสดงให้เห็นว่า R square นะครับ สูงมาก สูงขนาดที่นะครับ สามารถอธิบายได้ เก้าสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้ง adjust R square เองก็ เก้าสิบเก้าจุดหก นะครับ ค่า F สูงมากครับ ค่า F ที่ได้นะครับในสมการที่ สอง สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ตัวแปรทุกตัว significant นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการพิจารณาตัวแปรนำเข้าตัวแปรที่ถูกดีดออกนะครับ ซึ่งตัวแปรนะครับ สุดท้ายที่ถูกดีดออกเพราะว่านะครับ ประกอบด้วยนะครับเพศ ความรู้สึกต่อรูปร่างตนเองที่สมส่วนและอ้วนนะครับ มาดูนะครับในการวิเคราะห์ถดถอย Stepwise ครั้งที่สองนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะตัดตัวแปรที่ละเมิดเงื่อนไขออกนะครับหรือตัวแปรที่กล่าวถึงก็คือ บี เอ็ม ไอ นะครับ และทำการวิเคราะห์โดยปกตินะครับผลที่ได้ดังมีดังต่อไปนี้นะครับ ตารางที่หนึ่งจะพบว่ามีตัวแปรนะครับที่ถูกพิจารณาเข้าสู่สมการได้แก่ส่วนสูง ความรู้สึกว่าตนเองอ้วน เพศชาย และความรู้สึกว่าตนเองมีรูปร่างสมส่วนนะครับความสามารถในการอธิบายของสมการนะครับ ตัวแปรอิสระทุกตัวช่วยกันทำนายตัวแปรตามได้ หกสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และก็ค่า F สูงสุดก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามสมการทุกสมการนะครับ significant นะครับ ตัวแปรอิสระทุกตัวนะครับ มีระดับนัยสำคัญทางสถิตินะครับ และก็ตัวแปรทุกตัวเข้าสู่สมการนะครับ ไม่มีการดีดตัวแปรออกในโมเดลที่สี่นะครับ มาเปรียบเทียบผลที่ได้จากทั้งสองวิธีนะครับ วิธีแรกที่ยอมให้มีการละเมิดเงื่อนไขนะครับ เพราะว่าตัวแปร บี เอ็ม ไอ ซึ่งเรารู้ว่าเป็นตัวแปรที่สร้างมาจากน้ำหนักและส่วนสูงนะครับ เมื่อนำเข้าสู่สมการแล้วตัวสมการก็ทำการวิเคราะห์นะครับ โดยเอาตัวแปร บี เอ็ม ไอ เก็บไว้ในสมการนะครับ แล้วก็ตัวแปรความสูงนะครับทำนายตัวแปรน้ำหนักนะครับ ซึ่งสามารถอธิบายได้นะครับ เก้าสิบเก้าจุดหก นะครับเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ ค่า F ก็สูงถึง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ทีนี้มาดูนะครับสมการที่เราตัดตัวแปรที่ละเมิดเงื่อนไขของการวิเคราะห์ถดถอยพหุออกนะครับ เพราะว่ามีตัวแปรที่เข้าสู่สมการมี สี่ ตัวนะครับ และ R square ก็ลดลงครับจาก เก้าสิบเก้าจุดหก เหลือเพียงแค่ หกสิบห้าจุดสาม นะครับ และค่า F ในสมการสุดท้ายก็ สี่สิบห้าจุดหนึ่งหกห้า นะครับ จะเห็นว่าทั้งสองสมการนะครับ ถ้าดูเฉพาะตัวเลขแล้วนะครับ สมการที่ยอมให้เกิดการละเมิดนะครับ จะมีค่า R square ที่สูง ค่า F ที่สูงด้วยนะครับ ซึ่งดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ เราไปดูรายละเอียดเราจะพบว่านะครับ ตัวแปร บี เอ็ม ไอ นะครับ ถือว่าเป็นตัวแปรที่สร้างมาจากตัวแปรน้ำหนักและส่วนสูงนะครับ ไม่ควรนำไปทำนายนะครับ เพราะว่าถือว่าตัวแปรอิสระนะครับ มีความสัมพันธ์กันสูง ดังนั้นนะครับ ผิดเงื่อนไขในการวิเคราะห์นะครับ ตัวแปรอิสระและตัวแปรตามจะต้องเป็นอิสระต่อกันนะครับ แต่ตัวแปร บี เอ็ม ไอ นี้เป็นตัวแปรที่สร้างขึ้นมาจากส่วนสูงและน้ำหนัก ดังนั้นถือว่าผิดเงื่อนไขในการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งเรารู้ว่าถ้าหากเป็นตัวแปรที่สร้างนะครับ มาจากตัวแปรเดียวกันนะครับ เมื่อทำนาย ตัวแปรตามแล้ว r square จะสูงนะครับ ดังนั้นในสมการที่มี r square สูงสูงมากนะครับ แต่มีตัวแปรที่ significant เพียงแค่ หนึ่ง ตัวหรือ สอง ตัวนะครับ แสดงว่านะครับตัวแปรนั้น ย่อมมีความสัมพันธ์กันสูง และไม่เป็นอิสระต่อกัน ซึ่งผิดเงื่อนไขการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ สมการที่ สอง น่าจะเป็นสมการที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า ไม่ละเมิดเงื่อนไขการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ แม้ว่า r square จะสูงเพียงแค่ หนึ่งจุด หกห้าสาม นะครับ หรืออธิบายได้แค่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นะครับ มีความน่าเชื่อถือ มากกว่านะครับในสมการที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ จากการเปรียบเทียบทั้งสองสมการก็คือนะครับ ในการใช้ Stepwise เองนะครับ แม้ว่าจะสะดวก เพราะว่าโปรแกรมจะทำการพิจารณาตัวแปรที่ดีที่สุดให้ แต่ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องอาศัยการตัดสินใจของนักวิจัยครับ ในการคัดกรองตัวแปรก่อนที่จะวิเคราะห์ เพื่อให้ผลการวิเคราะห์ถูกต้องนะครับ ตามหลักวิชาการและน่าเชื่อถือ นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ให้กำลังใจชอบใจกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับ ต้องการแบ่งปันกรุณากดแชร์ ต้องการติดตามกรุณา Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ